สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ คุณพลอยก็อยู่ที่วัดปางหมูนะคะ ไม่ได้ขึ้นไปที่วัดพระธาตุนะคะ เพราะว่า บรรยากาศมืดมากเนาะ แล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวนะสำหรับตอนกลางคืนก็เลยจุดด้านล่างเอานะคะ ก็คือวัดปางหมูนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของวัดปางหมูที่คุณพลอยมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศของวัดปางหมูตอนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำพิธี จุดเทียนจักรพรรดิมหาลาภนะคะ บริเวณนี้เลยนะคะ ก็คืออ่าบริเวณเจดีย์นะคะ ไปค่ะ เราจะไม่สนใจ เราจะไม่สนใจผีบ้าผีบอนะคะ อ่ะ น้องแพนถือกล้องแล้วกัน ตอนนี้นะคะก็จะเริ่มจุดเทียนจักรพรรดิมหาลาภก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำปัจจัยนี้นะคะ ขึ้นไปถวายที่ วัดปางหมูนะคะ ก็ใครที่ได้มาชมไลฟ์นี้ก็ร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะคะ
อันนี้ไลฟ์ได้ใช่ไหมพี่เมย์
ไลฟ์ได้แล้ว
อ๋อ
มีทองคำ ที่ตกสองก็มีจำตามลา งาปักจักจังออกงาปักที่ไม่หักของไม่ ต่อของหาย เพราะไม่อยาก บอกพญานาคมาพญานาค เมื่อ เหยื่อพญานาคเหยื่อเหยื่อ จะเป็นตุ่มไหมตอนไหนไม่ทำอะไรนะเนี่ยไม่ตุ่มไหม ว่าตึงเลยตึง
เดี๋ยวจะจุดเทียนประธานก่อนนะคะ เป็นเทียนปารมี เป็นเทียนปารมี พันชั้นนะคะ หมาขึ้นเจดีย์ เฮ้ย หมานี่ก็ ตอนนี้นะคะก็จุดเทียนจักรพรรดิมหาลาภนะคะที่พระเจดีย์นะคะวัดปางหมูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะคะเดี๋ยวคุณพลอยจะพาสวดมนต์นะคะ อ่ะ พนมมือค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะนะมะพะทะอิติปิโสภะคะวาเมตัญจะปุญโญมหาลาโภพุทธปัญชระปุญโญมหาลาโภโสโพธิสัตโตปุญโญมหาลาโภพรัมมาจะปุญโญมหาลาโภอินทราจะปุญโญมหาลาโภ จตุโลกบาลปุญโญมหาลาโภ พญาเกล็ดแก้วเทวะปุญโญมหาลาโภ จตุมหานาคาเทวะปุญโญมหาลาโภ อะหังวันทาสุขิโตปุญโญมหาลาโภประสิทธิเมวันทาปุญโญมหาลาโภ ปิโยนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้านางสาวพลอยปภัสร์ ภู่สาระ ขอเป็นตัวแทนกัลยาณมิตรทั้งหลายที่ได้มาร่วมบุญจุดเทียนจักรพรรดิมหาลาภณวัด ปางหมู จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ร่วมบุญในครั้งนี้ จะส่งผลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญในหน้าที่การงาน การเงิน การค้าขาย คิดสิ่งใดสมปรารถนา เจริญด้วยโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ สาธุ สาธุ ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นการจุดเทียนจักรพรรดิมหาลาภเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการ มีการเปลี่ยนสถานที่นะคะ เนื่องจากวัดพระธาตุปางหมูคือขึ้นไปแล้วคือมืดและน่ากลัวมากก็เลยเปลี่ยนมาจุดข้างล่างแทนนะคะ ก็คือวัดปางหมูนะคะ วัดประจำหมู่บ้านปางหมู ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ อ่าซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านปางหมูเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนแรกที่ก่อตั้ง อ่าที่ก่อตั้ง อ่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เดี๋ยวคุณพลอยจะพาเพื่อนๆขึ้นไปถวายปัจจัยนะคะ ข้างบน อ่าบนวัดพระธาตุนะคะ เออไม่ใช่วัดพระธาตุบนศาบนบนศาลาวัดนะคะ เป็นเจดีย์แบบไทยใหญ่นะคะ เจดีย์แบบไทยใหญ่ เจดีย์แบบพม่ามีความสวยงาม เป็นวัดใหญ่วัดหนึ่งนะคะ ใน ในหมู่บ้านนี้นะคะ เราจะขึ้นไปบนศาลา อ๋อนั่นตู้ไปรษณีย์แดงนะคะ
นะ
ตู้ไปรษณีย์แดงนะคะที่เป็นหอมบุญอะ
เดี๋ยวค่อยจะมีเกาะอยู่ล้อที่นี้
อ๋อ มีตั้งตัดใดอะ
สีทองทองแต่ที่ปัญหานะถ้า ถ้าขอแบบผิดอ่ะ เนี่ยสลิงอ่ะ
อ๋อ อ่ะฝากถือกล้อง เราจะนำปัจจัยนี้นะคะ ไปถวายในขันทองในวัดนะคะ เขากำลังจะพักผ่อนกันละ เราก็ลงไปกันเถอะ
มามาชื่อรับรู้เลย ชื่อเรื่องไม่ต้องไป
ก็ เป็นวัดในหมู่บ้านชนบทนะคะก็จะเงียบสงบเนาะ ต่อมาเราจะมากรวดน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะกรวดน้ำกันนะคะ ถือคันไว้เด้อ โอเคตั้งจิตอธิษฐานกรวดน้ำนะคะ อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังอิทังยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งที่ล่วงลับและยังมีชีวิตอยู่ได้รับผลบุญนี้และจงเป็นสุขเถิด อิทัง ครุปัชชาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุครุปัชชาจริยาขอผลบุญนี้จงสำเร็จ แก่ ครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณของข้าพเจ้าขอให้ครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เทพเทวดาที่เป็นเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าเทวดาที่ปกป้องคุ้มครองรักษาพระธาตุเจดีย์และพระพุทธรูปในวัดแห่งนี้ เทวดาที่ข้าพเจ้านับถือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อันประกอบไปด้วยท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวเวสสุวรรณพญาเพชรภัทรนาคราชและพญานาคทั้งสี่ตระกูลขอให้ได้รับผลรับรู้ถึงการอุทิศบุญนี้และ อนุโมทนากับข้าพเจ้าด้วย อิทังสัพพเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทัง สัพพเวรินังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรขอให้เจ้ากรรมนายเวร ได้รับรู้ถึงผลบุญนี้และจงอโหสิกรรมและเป็นสุขเถิดอิทังสัพพสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ทั่วทุกทั่วทุกตัวตนทุกท่านเทอญสาธุ อ่ะตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะเดี๋ยวน้องแพน เดี๋ยวน้องแพนไปกรวดน้ำเลยนะคะ
เป็น
แกน แกนอย่างสู ค่ะตอนนี้นะคะการจุดเทียนมหาลาภวันนี้นะคะก็มีทั้งหมดสิบหกท่านนะคะก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็คุณพลอยก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคุณพลอยจะไปจุดเทียนที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ